ที่จริงแล้วองค์ประกอบความสำเร็จของ GAC Aion เองก็น่าจะมีสูงมากในไทยที่จะสามารถซื้อใจคนไทยได้ ด้วยสถานะของบริษัทที่ถือว่าเป็น EV เบอร์ 3 ของตลาดจีน และมีประสบการณ์ในการทำรถ PHEV เป็นรองแค่ BYD ระดับหนึ่งเท่านั้น เรียกว่าศักดิ์ศรีไม่ได้ย่ำแย่ไปกว่ารถจีนที่ขายในไทยด้วยซ้ำ แต่เมื่อวันเปิดราคา aion Y Plus ในไทยวันที่ 9 กันยายน 2023 วันดีเดย์ในการค้าขายทุกอย่างของคนจีน ขายราคาเริ่มต้น 169,000 บาท ในเกรด 450 Elite และ 1,299,000 บาท ในเกรด 550 Ultra ราคานี้เป็นราคาที่หักส่วนลดจากรัฐบาลไทยหมดแล้ว ดูเหมือนว่ากระแสตอบรับบนโลกออนไลน์จะตรงกันข้ามกับ EV ที่จำหน่ายในไทยทั้งหมด คือกระแสตอบรับบนโลกออนไลน์มองว่าราคา aion Y Plus มีราคาแพงเกินไป ถ้าเทียบกับมูลค่าองค์รวมทั้งหมด สรุปคือไม่ควรตั้งราคาจำหน่ายแพงกว่า BYD Atto 3 เรียกว่า Atto 3 เป็นผู้นำตลาด EV ในไทยทุกวันนี้แล้วด้วยซ้ำ เอาล่ะ เมื่อสถานการณ์ของกลุ่มลูกค้ามองเป็นเช่นนั้น เรามาถอดความคิดของผู้ผลิตและกลุ่มลูกค้าดีกว่าว่าทำไมถึงความคิดสวนทางกัน แต่ทางนี้สิ่งที่เราคิดอาจจะสวนทางกับสถานการณ์ยอดขายจริงก็ได้ ไม่แน่นะว่าบางทียอดขาย aion Y Plus อาจจะทะลุ 1,000 คันต่อเดือนตามเป้าหมายก็ได้ ในมุมมองของ GAC Aion นั้น พวกเขามองว่าราคา aion Y เองมีราคาตัวท็อปสุดที่แพงกว่า Atto 3 ในตลาดจีนได้ ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ผู้บริหารอาจจะมองว่าในไทยเองจะตั้งราคาจำหน่ายแพงกว่า Atto 3 จะเป็นไรไปล่ะ นั่นเท่ากับว่า aion Y ต้องการมาแย่งแชร์ของ BYD Atto 3 โดยตรง มากกว่าที่จะไปลดเกรดตัวเองลง ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า aion Y มีราคาผิดคาดไปมากก็คือ ทุกคนรู้ดีว่าตัวล่างสุด aion Y ในจีน มีราคาต่ำแค่เพียง 572,000 บาทเท่านั้น กับระยะทางวิ่งที่สั้นพอสมควร ทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์กันว่าราคาจำหน่ายเริ่มต้น น่าจะเป็นมิตรในไทยระดับหนึ่ง อีกทั้งหลายฝ่ายก็ยังมองว่าถ้า aion Y Plus จะขายตัวบนสุด เรียกว่าปัดเศษนิดหน่อยก็จะทะลุ 1.3 ล้านบาทแล้ว ในอนาคตอันสั้น aion Y น่าจะอยู่ยากเพราะว่าอาจจะต้องเจอ BYD Seal ที่มีราคาคาดกันว่า คงจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1.3 ล้านบาท ถ้ามองเรื่องศักดิ์ศรีและความน่าใช้ก็ดูเหมือนว่า BYD Seal น่าจะเอาอยู่มากกว่า อีกเหตุผลหนึ่งที่นอกจากลูกค้ามองว่า aion Y Plus ตัวท็อปเนี่ยแรงเกินไป ยังมีอีกจุดหนึ่งที่หลายคนมองว่าไม่สมเหตุสมผลก็คือ aion Y Plus เกรด 490 Elite และยังดูกักฟังก์ชันระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ออกไป คือหลายแบรนด์ที่ขายราคา 1 ล้านบาทอัพส่วนใหญ่จะมี ADAS ติดตั้งมาให้แล้วซะด้วยซ้ำ แต่นี่เป็นรถจีนที่หลายคนรู้สึกว่าให้เขาของมาดีกว่ารถญี่ปุ่น ทำไมถึงตัดส่วนนี้ไปล่ะ ในเมื่อข้อด้อยของมันที่ทุกคนเห็นว่าคือราคา คราวนี้เรามาลองดูข้อดีของ aion Y Plus กันดีกว่า นั่นก็คือความกว้างขวางสะดวกสบายของภายในห้องโดยสาร ที่เคลมกันว่ามีพื้นที่เล็กรูมตอนหลังมากถึง 1,022 มิลลิเมตร และสามารถพับเบาะหน้าและเบาะท้ายให้ราบเรียบเป็นเตียงนอนขนาดเล็กในรถได้เลย เรียกว่าฟังก์ชันเด่นของมันก็คือพื้นที่ภายในห้องโดยสาร และต้องย้ำกันอีกครั้งว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์บางทีอาจจะสวนทางกับโลกขายของจริงก็ได้ ทุกอย่างมันสามารถตาลปัตรกันหมด คราวนี้แหละเราจะต้องดูของจริงกัน